อ่ะไม่เอาต้นไม้เหรอ
ตัน
มันอะไรนะ
เอออย่างเงี้ย
มันหมายถึงข้างหลังนู้นตรงนี้แล้วมันตัน
เสื้อช่างภาพ
ใกล้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ใกล้ได้ไหมอ่ะ คือเรามุมเลยใกล้ๆอ่ะ
โอ้ยหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง <laughs> เมื่อกี้นี้ อยู่ข้างในไม่พี่เขาบอกว่ามุกเมื่อวานอะรูปมุกเยอะมากเลยนะงานบวงสรวงอะเยอะมาก แต่ใช้ไม่ได้สักรูปเลย
ใครพูด
พี่ที่เขาถ่ายอะค่ะ คือไม่ใช่ใช้ไม่ได้ทุกรูปขนาดนั้นคือแต่หมายถึงว่า มีมันเยอะกว่ามันเยอะกว่าคนอื่น แต่ว่ามันใช้ได้ไม่กี่รูป แล้วเรื่องพี่เขาก็บอกว่าโอ๊ยน้องอยู่ไม่นิ่งใช่ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
กำลังจะบอกว่าเพราะอะไรเพราะไม่เฉยไง
เราอยู่ไม่นิ่งใช่ไหม ไม่คือหนูรู้สึกว่าพอยืนแป๊บนึงหนูก็เอ้ยนึกว่าถ่ายแล้วอะไรเงี้ย ยังค่ะ <laughs> ยังไม่มีใครถ่าย ไอตอนยืนนิ่งๆไม่ถ่ายกัน
เขาจับภาพไม่ได้
เขาพูดกับทุกคนหรือเปล่าลูกเขาพูดกับทุกคนหรือเปล่าบอกว่า
เขาพูดเขาพูดกันหมดเลยแบบของตากล้องอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่ารูปหนูเยอะแต่ว่า
ไม่ใช่พูด เขาพูดกับคนนี้ก็รูปรูปเยอะๆนะแต่ไม่ได้สักรูป
อืม
ต้องหัดยืนนิ่งๆ
ยืนเฉยๆมากอะ
โพสก็โพสแต่
รู้ว่าทำรู้เลยอ่ะ
ตากล้องนั่งอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ดังมานั่งเนาะ
รัวรัว รัวค่ะ
ดังได้ดังดีเนาะ
อย่างนี้แหละดี
เออ เดี๋ยวหมดความมั่นใจว่าเสียงกล้องเธอ
เนี่ย รัวแล้วเสียงดังกรึบ
เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละแล้วจะได้สอง
เมื่อวานพี่ก็ถ่ายบึ้มเลยแต่ไม่ได้เลย
เวลากล้องเนี้ยมันจะชัดเวลาอยู่ไกล อืมยืนอยู่นิ่งๆสวย
แต่ถ่ายไม่รู้ว่าชัดไหมนะ
ถ่ายไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ถ่ายว่า ชัดโห ทำไมจะไม่ชัด บอกใครชัดบ้างอะมุก
ไม่ได้สักรูปไม่ได้สักรูปใช่ไหม
แล้วออกกล้อง ช้า
วันนี้เราโดนหลอกไปเข้าฉากกันน่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่เราได้ไปตบมือ
ได้เข้าได้เข้าเลย
ตบมืออย่างยาว
มีพายุมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวเขาถ่ายเขาถ่ายฉากใหญ่กัน
เขาไม่จ่าย เขามุกเขาไม่จ่ายตังค์ที่เขาไปนั่งตบมือน่ะ
ไม่
จ่าย
ฮะ
ได้ปะ
จ่ายนะคะน่าน่าน่าจะจ่ายเอ้ยหรือไม่จ่ายก็มีข้าวเลี้ยงแต่ก็น่าจะจ่ายแต่ว่า
ต้องจ่ายถ้าเป็น
ทำไมเราไม่เห็นได้อะไรของเขาเลยล่ะ
อ้าว ไม่จ่ายอะคะอันนี้เขาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะแล้วเขาก็เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกอยู่เลยเนี่ย
พวกที่แต่งตัวสวยๆได้แต่เรานี่คือ
อ่า
ปี
ผลพลอยได้
เฮ้ยเขาเรียกเขาไปนั่งห้องแอร์ก็ดีแล้ว
ใช่ แล้วเขาบอกว่าให้ให้ยิ้มด้วย
ที่จริงนั่งอยู่ก็ได้นะคะไม่นั่งอยู่กันอะเมื่อกี้ ร้อนขนาดหนูเดินออกมายังร้อนเลย
ไม่อ่ะ มันเกรง <laughs> เขาบอกให้ยิ้มด้วยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
บางทีการเรียน acting ก็ไม่ต้องไปเรียนก็ได้
ฮะ
ไม่ได้ต้องเรียนไม่
เออตะกี้ผู้กองเขาไปนั่งอยู่
คือไม่เออพูดเหมือนป้าพูดป้าพูดเหมือนพี่เอมเลย
ก็บอกว่าให้ตบมือแล้วก็ตบมือได้ตบมือ
ป้าบอกว่าแค่เขาแค่เขา
บอกให้ยิ้มแล้วก็ยิ้ม
ยิ้มมีความสุขไหมแล้วก็
บอกมาก็ทำได้แล้ว
มีความสุขมีความสุข
มีความสุขเออแล้วก็
เออ
เหมือนหุ่นยนต์เลย
เขาบอกให้มีความสุขนี่ดิเรารู้สึกแบบ